คำถามประกันสังคมเงินบำนาญชราภาพได้รับบำนาญ60งวดไม่ใช่ตลอดชีพจริงหรือไม่นะครับเดี๋ยวผมมีข้อมูลนะครับมาให้ว่าจริงหรือเปล่านะครับถามกันเข้ามาได้ครับไม่เป็นไรไม่เห็นต่างก็ไม่เป็นไรนะครับเห็นด้วยก็ครับอย่างคนนี้นะครับถามมาว่าเขาจ่ายแค่60งวดไม่ใช่ตลอดชีพนะครับอันนี้คอมเมนต์ในเกี่ยวกับบำนาญเนี่ยแหละครับก็ผมบอกเสมอว่าตลอดชีพนะข้อมูลเนี้ยมีนะครับมีในอินโฟประกันสังคมนะครับที่บอกระบุไว้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับเงินบำนาญนะอินโฟในแจกสูตรคำนวณเงินบำนาญชราภาพนะครับของประกันสังคมนะครับมีข้อความนะเดี๋ยวอ่านให้ฟังเงินบำนาญคือเงินกรณีชราภาพที่ประกันสังคมจ่ายให้ผู้ประกันตนรายเดือนตลอดชีวิตผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายและจะบวกเพิ่มขึ้นอีก 1.5 ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ 12 เดือนนะครับย้ำคำว่าตลอดชีวิตก็คือใครที่ได้รับบำนาญไปแล้วนะครับคุณได้รับเงินตัวนี้แหละตลอดชีวิตเลยแต่ส่วน 60 เดือนที่คุณอาจจะไปจำสับสนในส่วนของในกรณีที่ผู้ประกันตนเสียชีวิตนะครับจะได้รับนะจะทายาทนะครับทายาทของผู้ประกันตนที่ผู้ประกันตนได้ระบุไว้ก็จะได้รับนะครับตัวบำเหน็จเป็นทั้งหมด 60 งวดสุดท้ายนะรับเป็นบำเหน็จเป็นเงินก้อนนะ60 งวดสุดท้ายแต่ต้องไปดูว่าผู้ประกันตนนะครับได้รับเงินบำนาญมาแล้วกี่เดือนนะครับก็คือถ้าได้ไม่ครบ 60 เดือนก็บวกเพิ่มไปจนบวก ถ้าได้ไม่ครบ 60 เดือนนะครับให้เอา 60 เดือนตั้งแล้วก็ลบเดือนที่ได้นะครับก็เท่ากับเงินบำเหน็จที่ทายาทจะได้รับไปนะครับอันนั้นมันคือส่วนของกรณีที่เราเสียชีวิตนะครับทายาทเขาจะได้รับนะครับคือไม่ได้รับไม่เกินงวดหรือ 60 เดือนนั่นเองนะครับแต่สำหรับผู้ประกันตนที่อายุยืนนะได้บำนาญไปเรื่อยๆนี่แหละนะครับยันตลอดชีวิตเลยไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น นะครับเรียกว่าเป็นเงินที่ช่วยคุณในยามที่ คุณเกษียณอายุแล้วแล้วก็ยังคงมีภาระมีค่าใช้จ่ายอื่นๆอยู่นะครับ เงินตัวนี้ก็จะช่วยในการดำรงชีพนะครับ ดำรงชีวิตอยู่นะครับในการทำอย่างอื่นต่อไปนั่นเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใดๆอินโฟเนี่ยมันมาจากตรงนี้นะฉบับเต็มนะครับมันมาจากสไลด์เมื่อกี้แล้วก็มาจบที่สไลด์ตัวนี้เป็นตารางการเช็คเงินสมทบว่าเงินสมทบนะครับจะได้รับ กี่เดือน ส่งจำนวนปีกี่ปีกี่ปีถึงจะได้รับบำนาญเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถดูได้นะนี่เป็น info ของประกันสังคมออกมาเลยนะเพราะนั้นถ้าเกิดผมไม่ได้อ้างอิงข้อมูลเนี่ยนะครับ คุณก็สามารถที่จะอ้างได้ว่าเฮ้ยอันไหนละข้อมูลที่อ้างอิงเพราะนั้นผมก็เลยต้องเอาตัว info มานะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าได้รับ เงินบำนาญตลอดชีวิตนะครับตลอดชีพแน่นอนเพราะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะครับก็ฝากกันไว้นะใครสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับก็สามารถที่จะ ดูได้นะครับในช่อง Channel ผมเนี่ยมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมมากมายเลยนะครับทุกรูปแบบนะครับให้ทุกท่านได้รับรู้รับทราบกันนะครับก็ฝากกันไว้นะ ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับ คิดก่อนคลิกนะครับ3ทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่1นะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก LINE อีเมลหรือ SMS ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ 1. หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ 2. ให้พิมพ์ URL เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ3ทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ 1. การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด 2. โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับ 3. บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย 1213 ได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ3หัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคน ดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจ จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ 2. ห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ ABC นะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงๆบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน 1213 นะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย